สวัสดีครับ เรามาต่อกันครับ ในเรื่องราวของตัว C Comfortable ครับ คุยอย่างไรให้ทีมงานรู้สึกสบายใจ ผ่อนคลาย แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดกับตัวเราครับ C นะครับ วันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้พวกเราระวังเลย นั่นก็คือเรื่องราวของคำพูด ท่าที เวลาเราแนะนำ คำพูดท่าที เวลาเราปรับทีมงาน หรือคำพูดท่าที เวลาเรามีความคิดต่าง หรือว่าเห็นต่างกับผู้พูดตรงหน้านะครับ เรามาลองเริ่มต้นประเด็นแรกที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายๆก่อน คือคำพูดท่าทีเวลาเราแนะนำ สิ่งที่เราต้องการจะให้เขารู้สึกนะครับ คือเราอยากให้เขารู้สึกเป็นห่วง ว่าเราอ่ะเป็นห่วง แล้วก็จริงใจ แต่คนบางคนครับแนะนำไปนะครับ เขารู้สึกเลยว่าเราไม่หวังดีสุดๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรคือสิ่งที่เราควรต้องระวัง แล้วก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองครับ นั่นก็คือว่าวันนี้ เรามีการแนะนำหรือการสอนงานอย่างไร สอง วันนี้เราเทรนนิ่งพูดอยู่ฝ่ายเดียว หรือเราเป็นคน coaching ถามนำ เข้าใจปัญหาเขา แล้วก็ตอบได้ตรงจุด วันนี้เราเป็นนักพูด หรือเราเป็นนักฟังที่ดี คนบางคนนะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนฮะก็เป็นนะ คือเรารู้สึกว่าเราอยากพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ อย่างนี้ เราพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลย แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ฟังปัญหาของเขาเลย เราก็ไม่ตรงจุด เราก็เสียเวลา สุดท้ายเขาก็รู้สึกอึดอัด เราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจกับเราสุดๆ เวลาเราโคชชิ่ง หรือเวลาเราคุยกับเขา แล้วสิ่งที่เราควรต้องตั้งคำถามต่อคือ การสอนงานของเราอ่ะ น่าสนใจไหม เป็นการสอนงานรูปแบบเดิมๆ ความรู้เดิมๆ หรือมันเป็นการสอนงานรูปแบบการสอนที่มีเราอ่ะมีการพัฒนาตลอดเวลา ถัดไป เราใช้เวลานานเกินไปไหม บางคนเราคุยด้วยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เผลอสามชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันเราไม่เคยถามเขาก่อนเลยว่า พี่มีเวลาประมาณกี่นาทีครับ ผมจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ให้เข้ากับพี่ที่สุด อย่างเงี้ย แค่เราเป็นคนหนึ่งที่รักษาเวลาหรือเป็นการถามนำก่อน ผมก็เชื่อเลยว่าจะทำให้เขานะครับ รู้สึกสบายใจได้ สุดท้ายเราอาจจะลองตั้งคำถามว่าวันนี้เราเป็นนักตั้งคำถามที่ดีไหม เพื่อกระตุ้นให้เขาพูดไหม อ้าว บางคนอาจจะสงสัย แล้วจะทำยังไงอ่ะ ที่เราจะรู้ตัวว่าเราเป็นนักตั้งคำถามที่ดีไหม ผมมีหนังสือเล่มนึงมาแนะนำครับ หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่โค้ชที่มีรายได้นะครับ หลักล้านต่อเดือนจาก Passive นะครับ มาแนะนำ มันชื่อว่าคำถามฉุกคิดเปลี่ยนชีวิตทั้งคนถามและคนตอบ ไปหาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด หรือว่า นายอิน นะครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะทำให้เขารู้สึกว่าคำพูดท่าทีเวลาเราแนะนำเราต้องระวังเรื่องนี้มากๆ เป็นนักฟังที่ดีครับ เป็นนักตั้งคำถามที่ดี ถัดไปนะครับ คือเรื่องราวของคำพูดท่าทีเวลาปรับ เวลาเรามีทีมงานนะครับ เวลาเราคุยกับทีมงานอะเรามีวิธีวิธีการพูดยังไง เวลาปรับเขา อยู่ๆนะครับ อยู่ๆเราจะไปบอกเขาว่า พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ บอกเลยว่าวันนี้เราคือผู้นำครับ เราไม่ใช่หัวหน้า หัวหน้าอาจจะทำอย่างนั้นได้ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นผู้นำอ่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องฟังเขาก่อน ฟังความคิด ฟังไอเดียของเขา แล้วเราก็ค่อยเสนอไอเดียของเรา แล้วสุดท้ายเวลาเราคุยกับเขาอะเราอย่าลืมนะ เรากับเขาอะอยู่ในฐานะของหุ้นส่วนกัน เราอาจจะลองถามเขาดูว่า เขาคิดว่าไอเดียที่เราเสนอไปอะดีไหม แล้วเราก็ให้ความสบายใจกับเขาเลยว่า ไม่ว่าเขาอะจะเอาไอเดียนี้ไปใช้ หรือเก็บไอเดียนี้ไว้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรเลย แต่นี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาอะดีขึ้น พัฒนาขึ้นไปสู่เป้าหมายของเขามากขึ้น อ่าหรือเราอาจจะลองถามว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องที่เราสอน หรือเรื่องที่เราปรับไหม ขออนุญาตยกตัวอย่าง คือสมมุติถ้าวันนี้เราจะไปสอนทีมงานว่า คุณต้องทำงานสองสายงานนะ แต่ในขณะเดียวกันในความเป็นจริงอ่ะ เราทำงานแค่สายงานเดียว แล้วทีมงานเรายิ่งจับได้อีกนะ โอ้โห ความสบายใจ ความเสื่อมศรัทธาคือแบบไม่น่าเชื่อถือสุดๆ หรืออีกอย่างหนึ่งในขณะเดียวกันที่เรากำลังอยู่ในวง after กำลังคุยกำลังแบบสรุปข้อมูลสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา แล้วทีมงานเราอ่ะ ที่เป็นสาย placement นะ เขาเขาเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าหมายเคลื่อนคนผ่านทริปห้าคน แต่ในขณะเดียวกันเราคนนึงเป็นโค้ชเราก็บอกว่าเราตั้งเป้าหมายสามคน สิ่งหนึ่งที่ทีมงานคนนั้นที่เป็นสาย place จะเอะใจเลยอ้าวแล้วทีมงานห้าคนของเราล่ะอยู่ไหนทำไมไม่รวมเป็นแปดคน อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะวิธีการที่ดีในในในสถานการณ์นี้นะเราอาจจะบอกว่าเราอ่ะตั้งเป้าหมายอ่ะส่วนตัวเพิ่มอ่ะอีกสามคน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ตั้งเป้าหมายทีมงานของเราทั้งหมดอ่ะเข้าทั้งหมดแปดคน นี่คือการยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปสอนสอนงานหรือว่าไปแบ่งปันใครอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า เราเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนั้นไหม ถัดไปน้ำเสียงและสีหน้าเป็นอย่างไร วันนี้เรานึกถึงคุณครูออกไหมฮะ สมมุติย้อนกลับไปเป็นคุณครูสมัยแบบประถมเลย อ่ะสมมุติชื่อครูเพ็ญศรี ครูเพ็ญศรีนะครับ เวลาปรับนักเรียนนะฮะ โกรธหงุดหงิดนะครับ มือหนึ่งถือไม้เรียว ความรู้สึกน่ากลัวมากๆ เด็กๆอึดอัดมากๆ แล้วว่าจริงไหม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราเป็นผู้นำในธุรกิจ Legacy เราทำธุรกิจครับ เราอย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เราจะปรับทีมงานหรือแนะนำทีมงานนะครับ เราควรมีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ให้ความผ่อนคลาย ให้ความสบาย นึกออกไหมฮะ หรืออีกหนึ่งเทคนิคเลยนะ เราลองใช้ประโยคนี้ก็ได้ก่อนเริ่มปรับ เรื่องเนี้ยผมก็เคยเป็นมาก่อนนะ แต่วันเนี้ยผมเข้าใจว่าจุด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  นี่คือเทคนิคมันคือการเป็นพวกเดียวกับเขาก่อน ก่อนที่เราจะปรับหรือว่าแบ่งปันเขา เห็นภาพไหมครับ อ่ะ อีกเรื่องนึงครับคาดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ คือคำพูดท่าทีความคิดเห็นเวลาคิดต่าง ถ้าเราได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้เสร็จนะครับ พัดเชื่อเลยว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เพิ่มสภาวะความเป็นผู้นำของเรานะครับ ได้สูงขึ้นมากๆ เราลองตั้งคำถามตัวเองดูครับว่าเราเป็นคนยอมรับความเห็นต่างของอีกฝ่ายไหม เป็นไหมฮะ สมมุตินะ เราได้มีโอกาสคุยกับผู้นำที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราฟังไอเดียเขาแล้วอะไม่เข้าท่าเลย เราก็อาจจะแย้งนะ หรืออาจจะปรับ แต่ก็เป็นการปรับด้วยด้วยหน้ายิ้ม ไม่ได้รู้สึกโกรธหงุดหงิดหรืออึดอัด เพราะเราเข้าใจความคิดเขาไง หรือถ้าสิ่งที่เขาเสนอมา มัน มันทำให้เรารู้สึกแบบเฉยๆ เราก็อาจจะลองบอกไปว่า เออ ดีดีดี ทำงี้ก็น่าสนใจนะ แต่ลองเพิ่มแบบนี้ไหม อ่ะ เป็นการที่เชียร์ชมเขาก่อน แล้วก็ลองเพิ่มไอเดียที่น่าสนใจให้เขา หรือถ้าเรารู้สึกว่าไอเดียของเขาเนี่ยใช้ได้เลย เราก็ลองพูดไปเลยว่า เออ พี่เห็นด้วยกับความคิดน้องนะ ความคิดเนี้ยดีมากๆเลย ที่เราพูดอย่างเงี้ย วัตถุประสงค์ทั้งหมดเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีมงานของเราครับ เพราะการทำธุรกิจเนี้ยเราเป็นเจ้าของธุรกิจ ความมั่นใจในการสร้างธุรกิจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ พี่เพื่อนเห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะ ถัดไปครับ ท่าทีเมื่อเราเห็นต่าง ท่าทีที่ที่เราเห็นต่างกับเขาอะเป็นอย่างไร บางคนอาจรู้สึกว่าเวลาเราเห็นต่างแบบมีคนนึงแย้งในที่ประชุมเราเห็นต่าง เออในที่ประชุมไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่พูด แล้วที่สำคัญคือตอนออกจากห้องประชุมเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำตั้งวงซุบซิบกัน บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ แต่วันนี้ครับ ถ้าเราเห็นต่าง แล้วเราแล้วเราฟังแล้วนะ เสียงส่วนมากสนับสนุนคนที่อีกฝ่ายที่เราเห็นต่าง ให้เรามีหน้าที่ในการเปลี่ยนฝั่งทันทีครับ เปลี่ยนฝั่งคืออะไร โอ้ผมเข้าใจเลยครับ เออ ถ้างั้นเราลองเปลี่ยนประเด็นมาคุยประเด็นที่พี่เออะเล่าเรื่องนี้กันดีไหมครับ เป็นพวกเดียวกับเขาไปเลย เพื่อให้ส่วนรวมอะครับ เดินต่อได้ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ใจกว้างนะ และถัดไปครับ การเปลี่ยนท่าทีของตัวเรา เมื่อเราต้องการใช้ความคิดเห็นของอีกฝ่าย คือเราต้องการขอไอเดียเขาอะแต่เขารู้สึกว่าไอเดียเขามันมันตรงข้ามกับเราเลย อย่างหนึ่งที่เราต้องจำไว้ดีๆนะครับ นั่นคือเรื่องของ อี คิว วันนี้เราลองสังเกตตัวเองดูว่าเรามี อี คิว ยังไง เมื่อคนหนึ่งคนเห็นต่างกับเรา เรามี อี คิว แล้วแสดงท่าทีอย่างไร เมื่อเราผิดหวัง เรามี อี คิว แล้วแสดงท่าทีอย่างไร เมื่อเราไม่ได้ดั่งใจ เรื่องนี้อันตรายตรงที่คนบางคนนะครับ ใช้เวลาในการสร้างองค์กร หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี แต่สุดท้ายเราดัน อี คิว หลุดครับ ประหลอดแตกฮะ ดันขึ้นเสียงฮะ ดันแสดงความไม่พอใจออกมาแบบสุดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นองค์กรที่เราสร้างมาโดยใช้เวลาหลักปีอ่ะ หายไปภายในพริบตาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องระวังนะ และนี่ทั้งหมดนะครับ และนี่นะครับ คือทั้งหมดนะครับ ของเรื่องราว Comfortable เราจะทำยังไง เราจะเป็นคนอย่างไร เราลองเซฟแคปหน้านี้ดูนะฮะ ผู้นำแบบที่ทีมงานอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ผมอยากฝากการบ้านนิดนึงครับ เมื่อตอน อี พี แรกผมลืมฝาก Happy กับ Comfortable อะครับ เราลองไปศึกษาเรื่องราวคลิปนี้ดู มันอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า Live มันอยู่ใน YouTube ลองพิมพ์คำว่า Live West Suit ดู แล้วเราลองใช้เวลานะครับ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ฟังคลิปนี้ดู หรือว่าดูคลิปนี้ เชื่อเลยว่าเราจะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำที่ให้ความสบายใจกับทีมงานได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของความฝันนะครับ คือเห็นตัวฉันที่ปลายทาง วันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนแบบไหน ไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนั้น แล้วมองหาไอดอลแบบนั้น เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ